S-Box เครื่องจำหน่ายสินค้าขนาดเล็กที่คุณต้องมี ตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กรุ่น S-Box ตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กที่ครอบคลุมการจำหน่ายสินค้าได้หลากหลายประเภท ภายในตู้เดียว เช่น กระดาษทิชชู่ กระดาษทิชชู่เปียก ผ้าอนามัย ถุงยางอนามัย แชมพู สบู่ ผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป และอื่นๆอีกมากมาย เครื่องถูกออกแบบให้มองเห็นสินค้าได้จากภายนอก เพื่อความรู้สึกดีต่อผู้ใช้งาน ใช้งานง่ายต่อการบริหารจัดการด้วยระบบ บริหารจัดการเครื่องจำหน่ายอัตโนมัติ ตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็ก เครื่องรองรับการชำระด้วย QR Code ผ่านเครื่อง duck pay และแบบหยอดเหรียญ จึงสามารถจำหน่ายสินค้าราคาใดก็ได้ ปรับราคาของสินค้าได้ง่าย หรือเปลี่ยนแปลงชนิดของสินค้าได้ด้วยตัวเอง จำหน่ายสินค้าได้มากถึง 5 ชนิด สามารถจุสินค้าได้มากถึง 100 ชิ้น มีหน้าจอ LED มีการแจ้งเตือนผ่านหน้าจอเมื่อเกิดปัญหาหรือมีความผิดปกติจากการทำงาน ซึ่งเจ้าของหรือผู้ดูแลสามารถแก้ไขได้ทันที อะไหล่ทุกชิ้นเลือกใช้วัสดุที่ดีที่สุด เซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดหลายจุด จึงหมดปัญหาสต็อกสินค้าหมด หรือเรื่องการซื้อสินค้าแล้วไม่ได้รับสินค้า ตู้จำหน่ายสินค้า S-BOX เหมาะกับธุรกิจหลากหลายประเภท มีความยืดหยุ่นสูง จุสินค้าได้มาก แม่นยำสูง จึงทำให้ตู้สินค้ารุ่น S-BOX เป็นตู้จำหน่ายสินค้าขนาดเล็กที่มีคุณภาพที่สุดในยุคนี้